สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาทอดกุนเชียงด้วยน้ำกันนะคะ สูตรนี้จะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ไม่ชอบทานน้ำมันเนาะ เพราะว่ากุนเชียงเนี่ยจริงๆตัวเขาเองเวลาที่เราทอดออกมาก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานำน้ำมันไปทอดอีกเขาก็จะมีความมันเยิ้มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มหั่นกุนเชียงกันก่อนเลยนะคะ เวลาหั่นกุนเชียงอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะว่าใครชอบหั่นแบบไหน จะหั่นเป็นแบบฉลับหรือว่าจะหั่นเป็นแบบชิ้นๆท่อนๆก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะชอบทานแบบทอดไปทั้งแท่งเลยก็มี เวลาที่เราหั่นกุนเชียงนะคะ พยายามอย่าหั่นให้เขาเป็นชิ้นบางเกินไปหรือว่าหนาเกินไปนะคะ หั่นให้เขาเป็นชิ้นแบบพอดีพอดี เวลาที่เราทานอ่ะมันก็จะอร่อยค่ะ นี่นะคะพี่ขวดก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะ พอเราหั่นเตรียมไว้ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันค่ะ เทกุนเชียงลงกระทะได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปกะว่าให้พอท่วมท่วมกุนเชียงนะคะ เสร็จแล้วติดแก๊สได้เลยค่ะ ในช่วงแรกนะคะ เราใช้ไฟแรงจัดได้เลยนะ เราจะรอให้น้ำเขาเดือดขึ้นมาก่อนค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เวลาที่เราไปซื้อตามร้านอาหารจะสังเกตได้เลยนะ กุนเชียงเขาจะแข็งๆแห้งๆนะคะ แต่ถ้าเราทอดด้วยน้ำแบบนี้นะ รับรองว่ากุนเชียงจะออกมานุ่มอร่อยมากๆค่ะ โดยปกตินะคะ เวลาที่เราทอดกุนเชียงด้วยน้ำมัน เราก็จะต้องเอากุนเชียงลงมาต้มในน้ำก่อนนะ แล้วความหวานของกุนเชียงอะค่ะเขาก็จะอยู่ในน้ำที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ความหวานกุนเชียงเขาจะออกมาแบบนี้ พอเราคีบกุนเชียงขึ้นมาหั่นเพื่อนำไปทอดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะสูญเสียความหวานของกุนเชียงไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้นะคะ เนี่ยความหวานเขาก็จะค่อยๆแห้งซึมเข้าไปในกุนเชียง เพราะฉะนั้นเราจะได้กุนเชียงที่หอมหวานแล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ พอตอนนี้นะคะก็ดูว่าน้ำเขาเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนไปอ่อนค่ะ นี่นะเสร็จแล้วก็ให้เราผัดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทอดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เห็นไหมน้ำจะแห้งไปแล้วนะ แต่ความหวานของกุนเชียงเขาก็จะยังคงอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็ให้เราทอดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ ต้องหมั่นคนแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยกุนเชียงเขามีความหวานเขาก็จะไหม้ง่ายค่ะ ปกตินะ ถ้าเกิดว่าเราทอดน้ำมันมันจะไหม้ง่ายมากนะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ที่เรานำลงมาทอด แต่ถ้าเราทอดน้ำจะสังเกตได้เลยนะคะว่ากุนเชียงเขาจะไหม้ยากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำไปทานนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่ากุนเชียงเขาจะไหม้เขาจะแข็งด้วย เพราะว่าวิธีนี้นะคะ จะทำให้เราได้กุนเชียงที่ออกมานุ่มมากๆเลยค่ะ ใครชอบทานกุนเชียงนุ่มๆ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะ หรือว่าใครที่รักสุขภาพ ไม่อยากทานของทอดของมัน ก็ให้เราใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะ กุนเชียงหอมๆ นุ่มๆ อร่อยอร่อยที่สำคัญไร้น้ำมันด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วกุนเชียงทอดน้ำ ทานกับข้าวต้มข้าวสวยอร่อยมากๆ นุ่มหอมอร่อยเลยนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ